นางสายลมบุรมศรีเกษตรกรชาวบ้านไข่นุ่นตำบลท่าขอนยางอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามได้นำผู้สื่อข่าวเยี่ยมชมการเลี้ยงกบและก็หอยขมไว้ในบ่อกระชังเดียวกันเพื่อให้สัตว์ทั้งสองชนิดได้ประโยชน์เกื้อกูลกันส่งผลให้กบและก็หอยขมที่เลี้ยงไว้นั้นเจริญเติบโตขยายพันธุ์ได้ดีเลยทีเดียวโดยนางสายลมบุรมศรีเกษตรกรชาวบ้านแค่นุ่นบอกว่าเหตุผลที่ตนเองนำกบมาเลี้ยงเนื่องจากตนเองนั้นชอบเดินทางไปศึกษาเรียนรู้ตามสวนต่างๆและเห็นเจ้าของสวนส่วนใหญ่พากันเลี้ยงกบแทบทุกที่อีกอย่างที่สวนตนเองนั้นก็ยังไม่มีกบและก็คิดถึงเวลาฝนตกหากมีกบร้องคงจะรู้สึกเพราะสนุกดีจึงทดลองนำลูกกบมาเลี้ยงไว้ในกระชังควบคู่กับหอยขมผ่านมาประมาณหกเดือนแล้วกบและก็หอยขมที่เลี้ยงไว้ได้เพิ่มและก็ขยายพันธุ์มากขึ้นอย่างต่อเนื่องสำหรับข้อดีของการเลี้ยงกบและก็หอยขมไว้ด้วยกันเนื่องจากเศษอาหารที่กบกินเหลือหรือว่ามูลกบที่หล่นลงไปก็จะกลายเป็นอาหารของหอยขมต่อไปส่งผลให้น้ำไม่เน่าเสียหอยขมโตเร็วเรียกได้ว่าได้ประโยชน์สองต่อส่วนการทำกระชังก็ไม่ยากเพียงนำถังน้ำมามัดติดกับโครงสร้างที่ทำมาจากท่อ พี วี ซี และผ้ามุ้งกระชังเข้าด้วยกันจากนั้นก็นำไปลอยแพในสระน้ำโดยถังจะเป็นตัวกำหนดความลึกของกระชังจากนั้นก็มีการนำเอาผักตบชวาผักบุ้งใส่ไว้เพื่อให้กบได้หลบซ่อนและก็เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของหอยขมด้วยซึ่งเป็นการลอกเลียนแบบธรรมชาติแต่จำกัดบริเวณให้ง่ายและสะดวกในการจับไปจำหน่ายและอาหารที่ใช้เลี้ยงกบและหอยขมก็คือแหนแดงและเสริมด้วยอาหารอื่นๆเช่นอาหารเสริมอีกเล็กน้อยก็คือหัวอาหารส่งผลให้ประหยัดต้นทุนในการเลี้ยงได้เป็นอย่างดีอีกอย่างการเลี้ยงในกระชังในลักษณะแบบนี้มีเวลาไปทำอย่างอื่นเหมาะสำหรับคนไม่มีเวลาดูแลเอาใจใส่แถมต้นทุนในการเลี้ยงก็ต่ำผลตอบแทนที่คุ้มค่าและสามารถนำไปต่อยอดเพื่อเลี้ยงไว้จำหน่ายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในเชิงพาณิชย์ได้ในอนาคตเป็นอย่างดีครับ
ภายในสวนเรามีการเลี้ยงกบหอยขมใส่นำกันนี่ครับเราเลี้ยงไว้หลายปานใดครับจักกะชังครับอยู่นี่ครับ
ตอนนี้เลี้ยงกบกับอ่าหอยขมนี่สองกระชังค่ะ
สองกะชัง
ค่ะ
คือคือตอนนี้ก็คือเลี้ยงไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ซื่อๆบ่ครับหรือจั่งใด
แม่นค่ะ เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
ครับคิดจั่งใดคือได้ อั่น นำกบมาเลี้ยงอยู่อยู่นี่ครับนี่
อ๋อ คือตอนแรกไปเมืองฟาร์มอื่น เอ๊ะ เพิ่นคือเลี้ยงกบหลายแท้ เอ้ย อยู่หั้นมันบ่มีกบ ได้ยินเสียงกบร้องมันก็ม่วนเนาะค่ะเนาะ เวลาฝนตกมา เอ๊ะ เฮ็ดจั่งใดสิมีกบ ก็เลยอะ ไปขออ่าไอ้นั่นจากฟาร์มเพิ่น เพิ่นก็เลยอะลองมึง ก็เลยเอามาลองมึงค่ะ จากตัวน้อยๆ
อืม
อ่า ตอนนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ละค่ะ
เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้แล้ว
ได้ค่ะ
อืมครับ ครับ เอา เอาในการเฮ็ดกระชังนี่เริ่มแรกเรา เราเฮ็ดจั่งใดครับ เฮ็ดเป็นคอกเป็นหยัง คือเห็นมี มีถังมีหยังมัด
อ๋อ ตอนแรกแม่นบ่ค่ะก็คือกระถังนี่หมายถึงเราต้องการให้น้ำลึกส่ำใดเราก็ผูกถังขึ้นมาส่ำนั้นค่ะ
ครับผม
ต้องการสิบเซนยี่สิบเซนสามสิบเซนสามารถเคลื่อนย้ายได้ค่ะกระชังนี่ถ้าอยากให้นั่นก็คือเอาทอทอแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
ประกอบง่ายเฮ็ดง่ายค่ะ
ครับ
อันนี้เฮ็ดเองเลยค่ะ
อ๋อ ก็คือให้มันลอกเลียนแบบธรรมชาติ แต่ว่าเราจำกัดบริเวณมัน
แม่นค่ะ
อ๋อ ครับ เอา ถือว่าดีบ่ครับ เลี้ยงเทิงหอยขมเทิงกบใส่นำกัน เจริญเติบโตดีบ่
ดีค่ะดีค่ะ
อืม อ๋อ
คือ คือหัวอาหารกบ อ่ากบถ่ายออกก็สิ
ครับ
พวกหอยพวกหยังก็สิ อ่า หอยขมก็สินั่นกินไปนะคะ
อ๋อ ก็คือเฮ็ดเทื่อเดียวได้ประโยชน์สองต่อ
ใช่ค่ะ แล้วลองเบิ่งแล้วรู้สึกว่าในคอกนี่หอยจะโตเร็วค่ะ
อ๋อ หอยโตเร็วพร้อม
ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วน้ำเราก็บ่ต้องมาถ่ายเท
ครับ
เพราะ อ่า สระของเรามันเป็นบ่อนั่นอยู่แล้วบัดนี้เลี้ยง เลี้ยงไปแล้วน้ำก็บ่มีน้ำเสียบ่มีหยังค่ะ
อ๋อครับ
พอพวกขี้ ขี้กบขี้หยังลงไปหอยกินออกจากหอยกินมันออกจากกระชังไปแน่มันนั่นนี่ออกไปกับปลาก็กินค่ะ พวกปลาพวก
อ๋อได้หลายต่อ
หลายต่อค่ะเลี้ยงอยู่บ่อเดียวมีหลายต่อหลายช็อตค่ะสบายค่ะ
อืม ครับ อ๋อ ครับ ก่อนสิมาเลี้ยงจั่งซี้นี่ เรามีการศึกษาจั่งใดก่อนบ่เพื่อประโยชน์กันนี่
ศึกษาใน ใน YouTube บ้างไปเบิ่งฟาร์มอื่นบ้างจั่งซี้น่ะค่ะเราก็มาแปล
ครับ
แปลเอาว่าสถานที่ของเราจะเหมาะแบบใดจั่งซี้แหมค่ะ
ครับ
อ่า เหมาะกับตัวของเรานำ
อืม
เพราะอันนี้จะบ่ค่อยมีเวลาอยู่ อยู่ตรงนี้ก็ต้องเฮ็ดแบบนี้
อ๋อ ครับ เรากบนี่เราใช้อิหยังครับในการเลี้ยง
อ่า จะเป็นพวกแหนแดงนำ พวกไอ้นั่นนำ หัวอาหารนำค่ะ อันนี้เสริม หัวอาหารนี่จะเสริมค่ะ
อัน อ๋อ หัวอาหารเสริม
แม่นค่ะ
แต่สิเน้นเป็นแหนแดง
แม่นค่ะ ส่วนมากทุกอย่างจะเน้นแหนแดงค่ะ
ครับ
ประหยัด
อืม
<laughs> ค่ะ
หัวอาหารนี่ก็เลี้ยงเทิงกบเทิงบักหอยได้คือกัน
แม่นค่ะ
อืม
ดีบ่ดีมีปลาอีกค่ะ
ครับ มีปัญหาเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับหยังบ่ครับเกี่ยวกับการเลี้ยง
ตั้งแต่เลี้ยงมายังบ่มีปัญหาหยังเลยค่ะ
บ่มีหยัง
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แส แสดงว่าเขาก็บ่ บ่ได้เครียดบ่ได้หยังปล่อยจั่งซี้ได้เลย
บ่ค่ะเขา เขาอารมณ์ดีค่ะ
อ๋อ
อารมณ์ดีคือเจ้าของสวน
ก็คือ ก็คือเขาสิบ่เครียดบ่หยัง
<chuckles> จ้ะ
อ๋อ เจริญเติบโตได้ดีพร้อม
ค่ะ
ตอน ตอนนี้พร้อมผสมพันธุ์หยังได้ไปครับ
พร้อมแล้วค่ะ
แต่ แต่เรายังบ่ทันได้ทำการจับมาใส่กันซื่อซื่อ
แม่นค่ะค่ะ
อ๋อ ครับ
พร้อมทุกตัวเลยค่ะ
อืม อนาคตข้างหน้าก็สิมีการขยายพื้นที่เลี้ยงเพิ่มขึ้นอีกจักหน่อย
แม่นค่ะ คือเตรียมสถานที่ไว้หมดค่ะ เทิงหอยเทิงกบค่ะ เตรียมสถานที่ไว้หมดแล้ว แต่ตอนนี้ก็คือรอ รอว่าไอ้นี่จะออกมาลูกน้อยลูกอ๊อดออกมากัน <laughs> ค่ะ